เอาละฮะเดี๋ยวเรามาต่อกันอีกหนึ่งเรื่องที่รออยู่นะครับจากสายของคุณ A นะครับคุณ A ในปัจจุบันนี้อายุ 22 ปีนะครับแล้วก็คุณ A เนี่ยมาพร้อมกับประสบการณ์ที่เกิดขึ้นกับตัวเองนะครับเรื่องราวเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยเกิดขึ้นที่บ้านหลังนึงในกรุงเทพเมื่อ 3 เดือนที่ผ่านมานะครับคุณ A ให้ชื่อเรื่องนี้ว่าไม่ให้เกิดนะฮะเรื่องราวจะเป็นยังไงมาติดตามฟังเรื่องนี้ดีกว่าครับสวัสดีครับ A ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ตอนนี้คุณ A โทรศัพท์มาจากแถวไหนครับ
แถวรามสองค่ะ
แถวราม2นะฮะติดตามฟัง The Shock ผ่านช่องทางไหนครับเนี่ย
ไลฟ์สดค่ะ
ไลฟ์สดทางไหนครับ Facebook หรือทาง YouTube ครับ
Facebook ค่ะ
นะครับมานะสัญญาณชัดเจนนะ
ค่ะ
ฮะมาว่าถึงเรื่องนี้ดีกว่าครับเกิดขึ้นที่บ้านหลังนึงในกรุงเทพนั่นก็คือบ้านที่เราพักอาศัยอยู่ปัจจุบันนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ฮะเหตุการณ์มันเป็นไงครับเอเนี่ยลองเล่าให้พี่ฟังหน่อยสิครับ
ค่ะ ก่อนอื่นเอจะขออธิบายสามคนสามตัวนักแสดงก่อนแล้วกันนะคะ
อือฮึ
อาจจะ ขอใช้เป็น A B C แทนชื่อคนแล้วกันนะคะ
ครับ
คือ A กับ B นะ A B C นะคะ เป็นเพื่อนข้างบ้านกัน
อืม
โดยที่ B กับ C เป็นพี่น้องกันส่วน A เป็นเพื่อนบ้าน
ครับ อือฮึ
ด้วยความที่เราโตมาด้วยกันเนี้ยค่ะ คือเรามีอะไรเราจะคุยกันและปรึกษากันตลอด มีอยู่ช่วงนึงที่ C เนี่ยค่ะ ไปมีแฟนในช่วงของวัยเรียนนะคะ
อืม
แล้วก็อาจจะมีเรื่องเกินเลยไปในช่วงของวัยเรียนตรงนั้น
อือฮึ
แล้ว C เนี่ยค่ะ ได้ตัดสินใจทำแท้งไป
อืม
คือ C ตัดสินใจทำแท้งไป ตอนนั้นอาจจะเป็นช่วงมัธยมต้นหรือว่าปวชอย่างเงี้ยค่ะไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่า
ครับ อือฮึ
เรื่องนี้เราสามคนคุยกันตลอดนะคะ
อืม
แล้วก็ B เนี่ยฝัน ว่ามี คือ C ไปทำแท้งมาแล้ว แล้ว B ก็ฝันว่า มีเด็กผู้ชายคนหนึ่งอะค่ะ
อือฮึ
มาเข้าฝัน
อืม
ค่ะ เด็กมาเข้าฝันบอกว่า กูไม่ให้เกิด
อืม
มันไม่ให้กูเกิด กูก็จะไม่ให้มันเกิด
อืม อืมอืม
แล้วบีเนี่ยก็เลยงงว่าเด็กคนเนี้ยมาจากไหน
อือฮึ
ตามใครมา
อือฮึ
แล้วทำไมถึงมาพูดกับบีแบบนี้
ครับ
เด็กคนนั้นก็ย้ำอีกว่า มันไม่ให้กูเกิดกูก็จะไม่ให้มันเกิดเพราะกูตั้งใจมาเกิด
อืม อืม
แต่มันไม่ให้กูเกิด
อืม
บีก็เลยถามว่า แล้วมึงตามใครมา
อือฮึ
ในจังหวะที่บีกำลังถามอะค่ะในฝันซีกำลังจะคลอดลูก
ครับ อืม
ค่ะ เพราะว่าในช่วงที่ฝันตอนนั้นเนี่ยซีเนี่ยกำลังท้องลูกได้ 7-8 เดือน
อือฮึ
ค่ะ แล้วบีฝันเนี่ยบีก็เลยถามว่าตามใครมา ถามวิญญาณเด็กอะค่ะ
อืม
ว่าตามใครมา
อือฮึ
วิญญาณเด็กบอกว่า กูไม่บอก อยากรู้มึงก็ไปถามเราเองสิ
ครับ
ค่ะ ทีนี้บีก็เลยบอกว่าอ้าวแล้วไม่บอกแล้วกูจะรู้ได้ไงว่ามึงตามใครมา
อืมในฝันอะนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อือฮึ
แล้วเด็กเนี่ยไม่ยอมบอก
อืม
แต่ณเวลานั้นนะคะ มันก็มีพ่อลูกคู่หนึ่งที่มานั่งรอหาหมอ
อืม
ในความฝันเหมือนกัน
อืม
วิญญาณของเด็กคนนี้ค่ะ ไปเข้าเด็กอีกคนนึงที่รอหาหมอกับพ่อ
อืม
แล้วก็พูดกับบีว่า กูไม่ให้มันเกิดเพราะมันไม่ให้กูเกิดยังไงกูก็จะไม่ให้มันเกิดเพราะมันไม่ให้กูเกิด
อืม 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 อืม
บีก็เลยบอกว่าอ้าวแล้วมึงตามใครมาแล้วมึงมาบอกกูได้ไงกูไม่รู้จักมึงอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมอืม
แล้วเด็กก็พูดว่าก็กูจะมาขอเกิดกับมึงไง บีก็เลยพูดไปว่ามึงจะมาขอเกิดกับกูไม่ได้นะเพราะว่ากูไม่รู้จักกับมึงแล้วมึงเป็นลูกใครมึงไม่ใช่ลูกกูอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม อืม
เด็กวิญญาณเด็กที่อยู่ในที่สิงอยู่ในร่างเด็กในความฝันนะคะ
ครับ
มาทุบบี ทุบฝั่งร่างกายฝั่งซ้ายเนี่ยแล้วบีรู้สึกเจ็บ
อืม
บีก็เลยแบบว่าสะดุ้งตื่นขึ้นมาแล้วก็เลยเหมือนเปิดเสื้อดูอะค่ะ
อืม อืม
มันเป็นรอยแดงแบบว่าโดนทุบอะค่ะพี่มันเจ็บ
อืม
ใช่แล้วทีเนี้ย บีมันก็เลยแบบว่าไม่รู้จะทำยังไงไม่รู้จะปรึกษาใครด้วยความที่ก่อนหน้านี้แม่ก็เพิ่งเสียไปใช่ป่ะคะแล้วก็มามีเรื่องพี่สาวที่ให้กลุ้มใจอีกก็ไม่รู้จะปรึกษาใคร
ครับ อืม อืม
ก็เลยไปปรึกษาเพื่อนแม่ค่ะเพราะว่าตัวบีเองเนี่ยมีเซนส์ในเรื่องของตรงนี้หลายๆครั้งอะค่ะ
อือฮึ อืม
เขาก็เลยไปปรึกษาเพื่อนแม่ก็เลยถามเพื่อนแม่ว่า เนี่ยฝันอย่างเงี้ยหมายความว่าไงเพื่อนแม่ก็เลยบอกว่าลองถามซีดูนะว่าซีเคยทำแท้งไหม
ครับ อืม อืม
บีกับเอเนี่ยก็เลยถามซีพร้อมกันว่า เนี่ยเคยทำแท้งไหม
อืม
เคยแบบไปร่วมมือกับใครทำแท้งหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
ซีก็เลยเหมือนบอกว่า ทำไมเจออะไรไหนลองเล่ามาซิ
ครับ
บีก็เลยเล่าให้ซีฟัง ทีนี้พอซีได้ฟังอะค่ะซีก็ถามว่าทำไม A กับ B ถึงรู้เรื่องว่าซีไปทำแท้งมา
อืม
มีใครทักมาบอกหรือเปล่าหรือว่าเห็นด้วยตัวเอง
อือฮึ ครับ
บีก็เลยบอกว่าบีเห็นด้วยตัวเองเพราะว่าเด็กเนี่ยมาหาบีแล้วพูดกับบีว่ามาขอเกิดกับบีแล้วจะไม่ยอมให้ซีเนี่ยคลอดลูกคนที่สองเพราะว่าซีเนี่ยไปฆ่าเขาทั้งๆที่เขามาตั้งใจที่จะมาเกิด
อืม อืม อือฮึ
ทีนี้บีก็เลยเตือนซีว่าให้ไปทำสังฆทานพร้อมกับถวายผ้าไตรซะ
ครับ
เขาก็ไปทำนะคะ ผ่านจากพอเขาไปทำบุญเสร็จเนี่ยผ่านหลังจากผ่านอาทิตย์นั้นไปอาทิตย์นึง
อืม
เด็กมาหาบีใหม่ มาพูดว่า กูไม่เอาบุญ กูไม่ให้มันเกิดยังไงกูก็จะไม่ให้มันเกิดเพราะมันไม่ให้กูเกิด
อืม อืม
ค่ะหลังจากนั้นบีก็เลยพูดว่าแล้วมึงจะไม่ให้มันเกิดได้ไง เพราะว่าแม่มึงไม่พร้อม
อืม
มึงต้องมาเกิดอีกทีคือตอนแม่มึงพร้อมตอนนี้แม่มึงกำลังท้องน้องมึงอยู่
อือฮึ
มึงจะไปทำอย่างนั้นไม่ได้แล้วเด็กก็บอกว่าพยายามที่จะมาเกิดกับหนู
ครับ อือฮึ
อย่างนี้ บีพยายามที่จะมาเกิดกับบีบีก็เลยบอกว่าไม่ได้เพราะว่าบียังเรียนไม่จบ
อืม
บีไม่ใช่แม่ เพราะว่า
อือฮึ
บีไม่ใช่แม่ เด็กก็เลยบอกว่า แล้วจะให้ทำยังไงว่าเด็กอยากเกิดมากแต่ว่าไม่ได้เกิด
อืม
บีก็เลยพูดกับเด็กว่างั้นรอให้แม่มึงพร้อมซะ แล้วค่อยกลับไปเกิดกับแม่มึง
ครับ
มึงจะมาเกิดกับคนอื่นไม่ได้จะให้คนอื่นเขามารับผิดชอบในส่วนที่เขาไม่ได้ทำไม่ได้
อืม อือฮึ
แล้วเด็กก็หายไปค่ะหลังจากนั้นอีกอาทิตย์นึงช่วงปลายเดือนพฤศจิกา
อืม ครับ
ก่อนที่ซีจะคลอดลูกวันที่17ธันวาที่ผ่านมาค่ะ
อือฮึ
เด็กมาเข้าฝันอีก
อืม
แต่ให้เห็นเป็นภาพของซีที่ตายท้องกลม
อืม
ในฝันเนี่ยบีเห็นว่าซีเนี่ยตายท้องกลมแต่จำไม่ได้ว่าเหล็กหรือไม้ค่ะเสียบอยู่กลางท้องแล้วก็
อือฮึ
เหมือนยืนก้มหน้า แล้วก็ตายท้องกลมอย่างนั้นนะคะ
อืม
บีก็เลยบอกว่าบีก็เลยไปบอกซีค่ะว่าให้รีบทำบุญ
อือฮึ
ทำได้มากเท่าไหร่ยิ่งดีเพราะว่ายิ่งใกล้คลอดลูกชายคนโตของเขาก็ยิ่งจะทำให้น้องไม่ได้เกิดมากขึ้นทุกที
ครับ
และถึงวันคลอดอะค่ะเหมือนแบบว่าเราดื้อรั้นที่จะพยายามทำบุญให้เขามากเพื่อแบบว่ารอให้เขาไปเกิดถึงเวลาของเขาแล้วค่อยให้เขามาเกิดเนี้ยค่ะ
อืม
เขามาเข้าฝันอีกรอบนึงเขามาหาบีแล้วมาพูดกับบีว่า ถ้าลูกของซีจะเกิด
อืม
ต้องเกิดเวลาตั้งแต่ 6 โมงเช้าถึงเที่ยงคืนถึงจะดีแต่ถ้าลูกของซีเกิดหลังเที่ยงคืนไปเนี่ย
อืม อือฮึ
50-50 คือจะรอดหรือไม่รอดไม่รู้
อืม
เช้าของวันที่17ธันวาที่ผ่านมาค่ะลูกของซีคลอดตอน 6:09 น.
ครับ
ค่ะก็เลยถือว่าเป็นเรื่องดีมาก
อืม
ค่ะหลังจากที่ลูกของซีคนที่2คลอดเนี่ยลูกคนแรกของซีก็ไม่มายุ่งไม่มาอะไรเลยเหมือนเขาคงได้รับส่วนบุญเต็มที่แล้ว
อือฮึ
เพราะว่าครั้งแรกที่บีเจอเขาเนี่ย ผอมเหมือนคนไม่มีจะกินเลยคือแบบหนังติดกระดูกไปเลยค่ะ
อืม
ไหม้เกรียมดำหัวโล้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
เจอเขาคือเจอเด็กคนที่ถูกทำแท้งไปเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ
อ๋อๆๆ
เพราะว่าโดยส่วนตัวบีอะค่ะเขาจะมีเซนส์อยู่แล้วคือ
อือฮึ อืม
จริงๆเขาไม่ได้มีอะค่ะแต่ว่าเขาเห็นพ่อเขามีเขาก็เลยเหมือนแบบว่า เล่นกับกุมารที่บ้านตั้งแต่เด็ก
อือฮึ
แล้วก็เลยเหมือนว่าไหว้พระแล้วก็เหมือนว่าเห็นพ่อมีบ้างขอมีบ้างจะได้ช่วยคนอื่นเขาได้บ้างอะไรเงี้ยค่ะเซนส์ของบีเนี่ยสามารถช่วยคนอื่นได้เป็นบางครั้งแต่ว่าบางครั้งที่ช่วยไม่ได้เนี่ยบีมันก็จะรู้สึกผิดนะคะเหมือนแบบว่าเป็นปมในใจตัวเอง
อืม อืม เหรอครับคืองี้พี่เริ่มสงสัยคือ
มัน
ฮะเอบอกว่าคือบีเนี่ย คืออยากจะมีเซนส์เหมือนพ่อบ้าง
ค่ะ
ก็เลยขอมี
ใช่ค่ะ
การขอมีของเขาคือไงครับไปเล่นกับกุมารอย่างเงี้ยเหรอ
ค่ะ ใช่ค่ะเขาเล่นกับกุมารแล้วก็เหมือนว่าเห็นพ่อไหว้พระคือบีเนี่ยเคยเห็นพ่อไหว้พระ
อืม อืม
แล้วด้วยความที่ ปู่เนี่ยปู่ของบีเนี่ยเขาเป็นคนเล่นของอยู่แล้วแล้ว
อืม
พอปู่เสียลงเนี่ยพ่อบีเขาก็เลยเหมือนว่า
รับขันมาต่อ
รับของต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่แล้วบีเขาเล่าให้ฟังว่าพ่อเนี่ยเคยสวดมนต์อยู่แล้วก็เหมือนว่าเป็นคนแก่แล้วก็หัวเราะ
อืม
ไปเลยแล้วก็หงายหลังไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม อือฮึ
บีเขาก็เลยเหมือนว่า ขอมีบ้างอยากมีบ้างอยากจะ
อืม
เอาตรงนั้นไปช่วยคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
ใช่แล้วหลังจากนั้นมาบีก็กลายเป็นคนมีเซนส์มาตลอดเลย
อือฮึ
ใช่ค่ะ
อ๋อ ก็คือประมาณนี้นะฮะ
ค่ะ
เออเรื่องราวของท้องก่อนวัยเรียนนี่มันก็เป็นเรื่องที่เราก็พูดกันอยู่ค่อนข้างบ่อยอะเนาะ
ใช่ค่ะ
นะก็คือ
หนูลืมบอกไปอย่างหนึ่งว่า
อืม
ตอนที่ซีเนี่ยทำแท้งมาช่วงแรกๆเนี่ยค่ะ
อืม
บีเนี่ยไปเจอเอกสารเกี่ยวกับการทำแท้งมาแต่ว่าในเอกสารเนี่ยมันไม่ได้บ่งบอกชัดเจนถึงเรื่องของการทำแท้ง
อืม
บีก็เลยไม่ได้บอกแม่ แต่ก็พูดแค่ว่า แม่มันมีเอกสารใบหนึ่ง
อืม
ที่แฟนซีเนี่ยเซ็นอนุญาตเหมือนอนุญาตทำแท้งเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่แม่เขาก็
อืมอืม
เหมือนแบบว่าไม่คิดว่าจะทำเพราะว่าเป็นลูกผู้หญิงอะเนาะคงไม่ตัดสินใจอะไรง่ายขนาดนั้น
โอ้โหแต่ด้วยความที่ยังเรียนอยู่อ่ะปวชมันก็ 17 10 16 17อย่างเงี้ย
จน ใช่ค่ะ
ซึ่งมันการท้องออกไปเรียนมันก็เอาพูดตรงๆนะมันก็
ใช่
ปิดโอกาสการศึกษา
ใช่ค่ะ
มันก็ทำให้อนาคตที่เคยสดจะสดใสมันก็กลายเป็นต้องมันก็ไม่ดีอ่ะไม่ใช่คำว่าก็คือ
ใช่ ใช่ค่ะ
เราก็คงได้ยินหลายสื่อเขาก็พูดกันบ่อยอะเนาะว่าไอ้ท้องก่อนวัยเรียนไม่ดีถ้าเกิดว่าเข้าใจแหละการเป็นแฟนกันอะนะ
ค่ะ
พี่เชื่อว่าสมัยนี้มันคงพูด กันตรงๆแล้วเป็นแฟนกันก็ มันก็เหมือนกับพยายามที่จะมีอะไรกันด้วยอ่ะ
มันก็เกินเลย
มันก็เกินเลยกันเหมือนแต่คือการเกินเลยในส่วนนึงนะ
ไป ไป ใช่ค่ะ
เข้าใจว่าเราห้ามไม่ได้แต่ก็พอมันห้ามไม่ได้เนี่ยเราควรจะที่จะต้องป้องกันไง
ค่ะ
ถ้าเกิดว่า
ค่ะ
เอาความสนุกมาอยู่เหนือความถูกต้องเนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ย สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือความผิดพลาดแล้วพอพลาดเสร็จปุ๊บเนี่ยคนที่ไม่รู้อีโหน่อีเหน่อย่างเด็กที่ควรจะต้องได้เกิด
ใช่ อย่างเด็ก
ก็ไม่ได้เกิดออกมา
ใช่ค่ะ
นะนี่คือเรื่องราวประมาณหนึ่งนะ ครับน้องเอ
ใช่ค่ะ
ที่เกิดขึ้นนะแล้วปัจจุบันนี้เขายังเห็นวิญญาณของน้องคนนั้นอยู่ไหมครับ
ค่ะ ปัจจุบันบีไม่เห็นแล้วค่ะแต่ว่า
แล้วซีล่ะยังรู้สึกไหมว่าน้องเขายังมาอยู่
อ่า ซีซีเป็นคนไม่มีเซนส์อยู่แล้วค่ะเพราะว่าซีเขาจะเป็นคนที่แบบว่าไม่ค่อยเชื่อเรื่องนี้ตั้งแต่แรก
อืม อืม
แต่พอบีเล่าให้ฟังเนี่ยว่าเจอลูกมาหาอย่างนี้นะเคยไปทำแท้งมาใช่ไหมอย่างนี้
อืม อืม
ซีเพิ่งจะเริ่มเชื่อตอนหลังๆอะค่ะ
อืมนะฮะ
ใช่
โอเคนี่คือเรื่องราวประมาณหนึ่งนะ
ค่ะ
ได้เลยขอบคุณมากนะครับ
ค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ